อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็จะเป็นเรื่องของไทยลีกบ้างซึ่ง สัปดาห์นี้กลับมาระเบิดศึกแล้วครับกับฟุตบอลไทยลีกที่เตะกันไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่วันนี้คลิปหนึ่งที่เรา launch ไปจะมีเรื่องของแบงคอกที่มาวิจารณ์กันด้วยก็ คลิปนี้อัดตอนเย็นของวันเสาร์ซึ่งก่อนเกมบุรีรัมย์เริ่มประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับแล้วก็ ก่อนเกม BG ก่อนเกมท่าเรือเริ่มประมาณ2ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยก็จะเป็น บรรยากาศหลังเกมแล้วนะครับก็จะเป็นการพูดถึง3ทีมนี้แบบว่าพูดก่อนเกมแต่เขาเตะจบไปแล้วถ้ามันร้อนไปก็อาจจะลองดูว่ามันใกล้เคียงกันไหมก็ลองติดตามกันดูถ้าเกิดผิดพลาดขออภัยด้วยครับแต่ให้มอง3สิ่งจาก3ทีมนี้ผ่านเกมแรกนะครับว่ามันดูจะมีทิศทางมีแนวโน้มมีความเป็นไปได้หรือว่าจะเห็น เหมือนเห็น destination ปลายทางของทั้ง3ทีมเป็นยังไงบ้างก็วัดจากเกมแรกได้เลยนะครับก็ผิดพลาดประการใดขออภัยก่อนล่วงหน้าไม่เคยโทรหาใครเลยไม่เคยสัมภาษณ์ใครไม่เคยเก็บข้อมูลเพิ่มเติมคิดเองเออเองล้วนๆผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้านะครับสิ่งแรกครับที่จะบ่งชี้ตั้งแต่เกมแรกนัดนี้ของทั้ง3ทีมในการเป็นทีมเยือนหมดเลยนะครับย้ำว่าในการเป็นทีมเยือนหมดเลยก็คือตัวต่างชาติครับ ส่วนผสมของต่างชาติของทั้ง3ทีมมีความเหมือน เขาเรียกว่าอะไรดีเหมือนมีความเป็นคนละเรื่องเดียวกันอยู่ในข้อนี้กันทั้ง3ทีมนะครับ บุรีรัมย์ครับมีแกนหลักอันเดิมที่ชื่นชอบแล้วก็เล่นดีอยู่แล้วก็ต้องเก็บไว้ทั้งคริสเปม ทั้ง บิโซลีนะครับที่มีอยู่แล้ว ขณะที่ BG ล้างใหม่เกือบหมดนะครับยิ่งตัวเกมบุกนี่คือเหลืออิกซาอยู่1คนเองนะครับที่เหลือเป็นราเนลเป็นเมลวินโรเฮนเซนนะครับเป็น ใครกันโอ้โหเพียบเลยนะครับคือตัวบนนี่คือเก็บไว้เพียงแค่เฟรดดี้อัลวาเรส1คนที่เป็นกองกลางแล้วกันสายเกมรุกซึ่งอันนี้ก็โดดเด่นจริงๆนะครับ ส่วนท่าเรือเน้นเก็บของเพื่อนมาใช้นะครับเอาตัวดาวซันโบไอโมต้าเอามาเอาดุมโบย่าจากบุรีรัมย์มาประกอบร่างของตัวเองในงบที่มีจำกัดจำเขียนเพราะว่าบอร์ดบริหารเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวใหญ่ไปเป็น บอสใหญ่แล้วนะครับก็ต้องเอาเงินไปปันในส่วนนั้นด้วยแล้วก็ ในภาพรวมของการแข่งขันฟุตบอลไทยก็เลยอาจจะทำให้ท่าเรือปีนี้ดูไม่ค่อยหวือหวามากนักการเปิดตัวก็ใช้เพลงกราฟิกนะครับตอนเปิดตัวตั้งแต่ใหม่แต่พอเป็นการเปิดตัวทีมเนี่ยโอเคเป็นเห็นชุดแข่งขันเห็นคนเห็นหน้าคนคุ้นเคยอันนี้โอเคนะครับก็ ที่บอกว่ามันเป็นคนละเรื่องเดียวกันเนี่ยเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงต่างชาติเห็นชัดเจนว่าบุรีรัมย์เขาเอามาเพิ่มเพื่อเล่นใน ACL ชัดๆเพราะว่าดูเหมือนปีนี้เอาจะอยากได้มากๆไปให้รอบถึงแบบไปไกลเลยเพราะว่าเอาตาม BG ปีก่อนก็ไปได้ไกลนะซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยทุกอย่างมันปึกกว่ามันแข็งกว่ามันดีกว่าในแง่ของ ในสนามบอลน่ะยังไงพวกเขาก็ต้องหวังมากกว่า BG อยู่แล้วมันโดนหักหน้าโดนลูบหน้าปาดจมูกไปก็เฮ้ยไม่ได้ก็ยอมว่ะนะครับ ส่วน BG ครับก็เติมมาเยอะไอตัวเฟลวายอ่านชื่ออ่านยากมากเลยตัวฮอลแลนด์นะที่เอามานะก็ต้องไม่มีชื่อในลีกด้วยซ้ำก็อาจจะไปเน้น Shopee Cup ก็ได้อันนี้คือเขามีโปรแกรมเยอะนะครับ BG ส่วนท่าเรือนะครับก็มีโปรแกรมใน ACL 2 อยู่จริงแต่ก็ดูจากการเล่นแล้วคงจะเป็นแบบ ไม่ได้มีความคาดหวังมากนักนะครับเป็นประสบการณ์กันไปเหมือนตอนที่เล่น2ครั้งในรอบคัดเลือกอ่ะแล้วก็เล่นไปตาม จำกัดจำเขี่ยเล่นเกมที่ไปเยือนจีนเนี่ยคือเหมือนจะดีสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีนะครับ ก็ คิดว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วกันถ้าเกิดวันนี้ ตัวต่างชาติที่ลงเล่นเนี่ยเห็นเชฟแล้วว่าเขาใช้แบบไหนใช้ยังไงบ้างเนี่ยเชื่อว่า บ่งชี้ในเป้าหมายหลักๆของทีมในฤดูกาลนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาข้อ2ครับข้อ2ที่จะวัดได้จากเกมนี้นั่นคือความเข้มข้นในฐานะทีมเยือนเพราะว่าเท่าที่ผมดูโปรแกรมนะโปรแกรมในช่วงนี้ ของทั้ง3ทีมนะ ไม่ได้หนักมากนะครับไม่ได้หนักโอ้โหแบกอึ้งตึงเปี้ยเท่าไหร่นะครับโปรแกรมเอาตีว่า4เกมได้ละกันนะไม่ใช่5เกมนะ4เกมพอรวมเกมนี้นะเป็น4เกม ดูโปรแกรมไม่ได้ตึงเปรี้ยมากขนาดนั้นนะครับทีมที่เจอก็กลายเป็นทีมเล็กหมดแล้วเพราะว่าพวกมึงใหญ่สุดแล้วไอ้สัสนะครับ <laughs> พวกมึงใหญ่สุดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่าคือถ้าเกิดเกมนี้เป็นเกมเยือนหมดเลย3ทีมแล้วโปรแกรมมันเน้นแบบความเข้มข้นเต็มจัดเต็มเมื่อแฟนบอลที่เป็นแฟนบอลทีมเยือนหรือว่าแฟนบอล ในถิ่นนั้นเองเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเติมความ entertainer ไปด้วยก็มันก็น่าจะทำให้ฟุตบอลคู่นี้มีความน่าสนใจมากขึ้นได้เหมือนกันก็อาจจะทำให้ทีมในทีมนี้ในปีนี้เอ้ยว่ะเดี๋ยวเกมเดียวมึงเอาว่ะก็อาจจะ น่าติดตามแล้วกันนะครับ และข้อ3นะครับข้อ3ที่ผมคิดเองเออเองแบบไม่ได้มีข้อจำกัดความเลยคืออนาคตของทั้ง3โค้ช มันจะอยู่ในเกมแรกเลยนะครับ บุรีรัมย์เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าอยากเปลี่ยนตอนไหนก็เปลี่ยน อิชิอิเป็น3แชมป์2รอบติดก็เปลี่ยนตอนเป็นในตัวคนเนี้ยเป็นจอร์จินโญ่บาดหมางหนึ่งกึ๊บเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ไม่แน่ว่าเกมนี้เกิดไม่ถูกใจเกิดหนองบัวที่มีนักเตะแบบว่าไม่ได้ big name มากแล้วเกิดทะลึ่งสู้ได้อาจจะปึ๊ะ ปิดแม่งเลยสัญญากี่ปีช่างแม่งทิ้งแม่งหมดก็ได้หรือ BG ให้โอกาสมาโกโตะเทกุระโมริเป็นครั้งที่2พร้อมเครื่องปรุงที่อร่อยเหาะเงาะใหญ่ไข่แดงจัดได้3ทีม2ทีมครึ่งนี่ได้แน่ๆครับคือแบบจัดทีมได้ อร่อยเหาะมากคืออุ่นเครื่อง กันทีเนี่ยก็แบ่ง2ทีมเล่นได้อะแสดงว่า มันไม่ธรรมดาแล้ว แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเทกูซังเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนใครแล้วครับนอกจากเทกูซังคนเดียว ส่วนโค้ชอ้นครับโอเคในแง่ของเม็ดเงินในแง่ของงบประมาณโค้ชอ้นอาจไม่ได้อยู่ในมือเยอะนะครับแต่ก็กลับกันคือถ้าเกิดทางโค้ชอ้นเองไปแผ่วตอนปีที่แล้วอ่ะเสมอที่กัน4เกมไม่แพ้นะแต่เสมอเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะ มีปัญหาเหมือนกันในแง่เชิงบอร์ดบริหารแต่ว่า ในแง่ของการให้สัมภาษณ์เนี่ยทางบอร์ดบริหารมั่นใจและไว้ใจในตัวโค้ชอ้นมากๆแต่ก็ไม่แน่กันว่าเกมนี้เกิดเจอระยองแพ้ก่อนเลยเนี่ยอาจจะเป็นความกดดันมากขึ้นในช่วง4เกมแรกได้เหมือนกันนะครับอ่ะมองประมาณนี้ครับจากเกมแรกเกมเดียวซึ่งคลิปนี้ลอนช์ไปก็น่าจะเห็นแล้วว่าผลการแข่งขันเป็นอย่างไรครับคู่บุรีรัมย์ที่บรรดาผู้ที่คร่ำหวอดในวงการต่างให้ทัศนะว่า เป็นแม็ก3เม็ดก็ได้อะไรเงี้ยก็ไม่แน่นะก็ต้องดูอีกทีว่าหนองบัวในบ้านเขาไม่น่าจะเปิดมาปังบุริเย่เบอร์นั้นนะครับส่วน BG ครับเกมเยือนปีแล้วก็ถมทุยเหมือนกันในบางเกมก็ต้องมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกับบทพิสูจน์ที่เจอสุโขทัยเกิดไปถึงทะเลหลวงฝนตกเนี้ยก็ไม่แน่อาจจะเล่นไม่ออกก็ได้หรือว่าจะเป็นระยองครับ หรือว่าเปลี่ยนโค้ชใหม่เป็นโค้ชบราซิลที่เขามีความละเอียด ระดับหนึ่งเลยนะฮะคุมทีมใหม่ก็คือไม่ขี้เหร่คุมขอนแก่นก็อยู่ได้นานๆกันอยู่เชียงรายก็ได้ไม่น้อยนะครับดังนั้นเนี่ยดูระยองทีมเล็กเหมือนกันก็ไม่แน่นะครับต้องดูเลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอ่ะประมาณนี้ครับผมก็คร่าวๆราวๆนี้เดี๋ยวคลิปต่อ ก็วันนี้จะมีเรื่องของทุนไปเข้ามาฝากด้วยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มระบบแน่นอนนะครับเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาติดต่อต่อพรุ่งนี้ฮะติดตามต่อพรุ่งนี้โอเคประมาณนี้สวัสดีครับ